เห็นแล้วตกใจกับ Motorola Moto X เจ็ดสิบ Air ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สี่ บางเพียง หก มิลลิเมตร แบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย mAh แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยที่สมาร์ทโฟนระดับกลางนี้มีฟีเจอร์ที่น่าประทับใจมากมาย ซึ่งทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายและคุณภาพที่ดีในการใช้งาน Motorola ทำให้เป็นเรื่องใหม่ในโลกของสมาร์ทโฟน Motorola ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ของพวกเขา ซึ่งคือ Moto X เจ็ดสิบ Air ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนแบบบางเฉียบรุ่นแรกของแบรนด์แม้ว่า มันจะไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนพรีเมียมเหมือน iPhone Air หรือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge แต่มันมีฟีเจอร์ที่น่าประทับใจอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือ Moto X เจ็ดสิบ Air มีความบางเพียง หก มิลลิเมตร และหนักเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กรัมน้อยกว่า iPhone Air ที่มีความบาง ห้าจุดหก มิลลิเมตร และหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม และน้อยกว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ที่มีความบาง ห้าจุดแปด มิลลิเมตร และหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัม ฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Moto X เจ็ดสิบ Air แผงหน้าจอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วดีไซน์แบนเรียบความละเอียด หนึ่งสองสองศูนย์ พี ซึ่งมี refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้การแสดงภาพเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวล ความสว่างสูงสุด สี่พันห้าร้อย nit ทำให้การใช้งานในแสงแดดสามารถดูได้อย่างชัดเจน เซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้แผงหน้าจอและกล้องเซลฟี่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลทำให้การเข้าถึงและใช้งานสมาร์ทโฟนง่ายขึ้น แบตเตอรี่ความจุ สี่พันแปดร้อย mAh พร้อมรองรับการชาร์จไฟเร็ว หกสิบห้า W และชาร์จไฟไร้สาย สิบห้า W ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนได้นานขึ้น การตกแต่งด้วยวัสดุที่มีความทนทานรองรับการตกกระแทกพื้นในหลายเหลี่ยมมุมและมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด หกสิบเก้า ทำให้มันเป็นสมาร์ทโฟนที่ทนทานสูง แต่ที่น่าสนใจคือ Moto X เจ็ดสิบ Air มีแบตเตอรี่ความจุมากกว่า iPhone Air และ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ที่มีแบตเตอรี่ความจุ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า mAh และ สามพันเก้าร้อย mAh ตามลำดับ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งใช้ศักยภาพจากเซ็นเซอร์ภาพของ Samsung และกล้องอัลทรอยมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ทำให้การถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอได้อย่างง่ายดายและมีคุณภาพ ชิปเซต Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ที่มีความเร็วในการประมวลผลสูงสุด สองจุดแปดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ทำงานร่วมกับ แรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ความเร็วสูงความจุ สิบสอง จี บี และ Storage ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ความจุ สองห้าหกห้าหนึ่งสอง จี บี ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนได้อย่างเร็วและสมจริง สีตัวเครื่องที่พัฒนาร่วมกับ Pantone มี สาม เวอร์ชันคือ Gadget Gray Lily Pad และ Bronze Green ทำให้มันเป็นสมาร์ทโฟนที่มีสไตล์และเป็นเอกลักษณ์ Motorola ได้วางจำหน่าย Moto X เจ็ดสิบ Air ผ่านเว็บไซต์ lenovo ดอท คอม ในประเทศจีน และคาดว่าจะได้รับการเปิดตัวในตลาดระดับโลกในเร็วๆนี้ภายใต้ชื่อรุ่น เอ เจ็ดสิบ ซึ่งคาดว่าจะมีราคาที่น่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจคือ Moto X เจ็ดสิบ Air มีความบางและหนักน้อยกว่า iPhone Air และ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนพรีเมียม แต่มันมีฟีเจอร์ที่น่าประทับใจอย่างมาก และมีราคาที่น่าสนใจ แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Moto X เจ็ดสิบ Air เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีฟีเจอร์ที่น่าประทับใจมากมาย หรือเป็นสมาร์ทโฟนที่มีราคาที่น่าสงสัย คุณคิดว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกสบายและคุณภาพในการใช้งาน และคุณคิดว่ามันจะมีความสำเร็จในตลาดระดับโลกหรือไม่ โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้